ลงขันร่วมกันในกรณีที่ไม่อยากทำละทำไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไง หรือถ้ากรณีทายาทจะทำเองมาฟังอาจารย์หมูแล้วอาจารย์หมูบอกว่าทายาททำเองได้นี่ สมมุตินางขอเป็นภรรยาในกอไปจากโลกนี้ทายาทของในกอมีใครมีนางขอมีลูกหนึ่งคน แล้วก็มีพ่อแม่ นางขอไปที่อัยการจังหวัด ไปเอาแบบฟอร์มมา อัยการเพื่อประชาชนจังหวัดที่ท่านอยู่ เอาแบบฟอร์มมาแล้วให้พ่อแม่เซ็น ให้พ่อแม่ในกอเห็นชอบให้นางขอผู้จัดการมรดกให้ลูกบรรลุนิติภาวะให้ลูกเซ็นสวัสดีคุณหนูค่ะสวัสดีค่ะ เห็นชอบให้นางขอผู้จัดการมรดกนางขอก็ไปยื่นเรื่องที่อัยการจังหวัดวันนี้เขาตั้งให้ฉันเป็นผู้จัดการมรดก อัยการก็ทำเรื่องไปที่ศาลศาลมีคำสั่งตามขั้นตอนของกฎหมายประกาศให้คนคัดค้านภายในระยะเวลาที่กำหนดไม่มีใครคัดค้านตั้งนางขอเป็นผู้จัดการมรดก เมื่อนางขอเป็นผู้จัดการมรดกเขาจะแบ่งทรัพย์อย่างไรอยู่ดีๆโอนทรัพย์ทุกอย่างเป็นของนางขอได้ได้ไหมไม่ได้ นางขอถ้าเกิดในกอไม่ได้เขียนพินัยกรรมนางขอต้องเชิญลูกมาประชุมมาประชุมร่วมกันลูกหนึ่งคนใช่ไหมแม่พ่อแม่มาประชุมร่วมกัน แล้วมาสืบทรัพย์ว่าตั้งแต่จดทะเบียนสมรสกับนายกมาเนี่ยมีสินสมรสอะไรบ้าง หารครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นของนางขอ ภรรยาส่วนสินสมรสครึ่งหนึ่งของนายกกับสินส่วนตัวของนายกผู้ไปจากโลกเนี้ย นางขอไปแบ่งชั้นบุตรกับชั้นพ่อแม่คนละส่วน เพราะฉะนั้นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสจะได้ทรัพย์สองครั้งครั้งหนึ่งคือสินสมรสครึ่งหนึ่งส่วนอีกครั้งหนึ่งคือไปแบ่งชั้นลูกกับชั้นพ่อแม่เขาเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาในกรณีแบ่งทรัพย์กรณีปกติ เข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาค่ะ ทีนี้ถ้าในกรณีหนี้ กรณีเจ้าของทรัพย์มีหนี้เมื่อนางขอเป็นผู้จัดการมรดกนางขอมาประชุมลูกประชุมพ่อแม่ของนายก ก็ต้องดูว่าจะขายทรัพย์อะไรใช้หนี้ ใช้หนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดเหลือเท่าไหร่ก็ต้องมาแบ่งกันสินสมรสครึ่งหนึ่งเป็นของ นางขอสินสมรสครึ่งหนึ่งของนายกกับสินส่วนตัวของนายกก็ไปแบ่งชั้นลูกกับชั้นพ่อแม่อันนี้ในกรณีที่เจ้าของทรัพย์มีหนี้ผู้จัดการมรดก